อ่ะเอ้ยตะตะตะทันทันตะตะตะทันทันตะตะตะทัน
เรามาทำอะไรกันน่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูตายไม่เอา
แตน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 
วันนี้นะครับผม
อันนี้ผมตั้งใจว่าจะไม่ตาย
แตนแตน
สวัสดีทุกผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม 12 ชามกับชามกับพี่เฟรมนะผมวันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft ในเอาชีวิตรอดโลกสี่เหลี่ยมมหาปลัยกับเพื่อนฝูงสมองน้อยนิดนึงนะครับผมโอเคครับ
ใช่แล้ว เรามาทำอะไรกัน ใช่ครับผมนะ ใช่เป็นโลกที่เราตกไปก็ตาย
ในโลกที่เราอยู่ในโลกสี่เหลี่ยมกันนะผมวันนี้เราจะมา
แล้วต่อไปเราจะทำอะไรเนี่ย
ใช่
สำรวจโลกสี่เหลี่ยมนี้กันต่อนะครับผมเพราะว่าเรามีที่หลายที่ที่ยังไม่สำรวจไม่เสร็จแล้วก็ยังต้องทำประตู่ดีเอแล้วก็ทำประตู
ใช
Nether แล้วทำอีกหลายอย่างเลยที่เราต้องทำกันมีอีกมากมายนะครับผมนะโอเคครับผม
ใช่เราจะเอาชีวิตรอดกันให้จบอะนะครับให้จบไปเลย
เอา ไม่รอดแล้วเฮียตายฮะ
อ้าวไหนบอกว่าจะไม่ตัด
โอเคเดี๋ยวเราไป
โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำการแบบว่าผมอยากจะไปโอ้ข้างล่างมึงอีกแล้วถามมึงเกิดอีกแล้ว
คือเราต้องทำ อะไรอะที่แบบ
ไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เพราะว่าต้นไม้เรามันไม่เกิดให้อ่ะ
นั่น
ไอ้พวกต้นไม้พวกฟักทองอะไรเงี้ยมันไม่เกิดให้อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ต้องทำมา
อ๋อโอเคหมดแล้วเฮ้ย
มันมีกรงสปาวไอ้นี่อยู่ข้างล่างนี่
หมดคนเร็วเลย
โอ้โหโอ้โหไอ้ไทม์คือข้างล่างเนี่ยนะใครคิดว่ามันปลอดภัยบอกกันทีว่ามันไม่ปลอดภัยเลยนี่เนี่ยอันตรายจริงเนี่ยโอ้โหดูดิเห็นว่าไทม์
ร้อย ร้อยอ่ะ
คือเราจำได้ว่าเราเอา spawn เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เออเจ็บไปเชีย
โอ้ฟ้า
แสดงว่ามันต้องเกิดเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้คือการสันนิษฐาน
ไม่แน่ใจไม่
ไม่
ของเราเว้ย
แน่ใจ
ไม่ไม่ มันมืดเว้ยมันมืดแล้วมันก็เลยเกิดแค่มืดนิดนึงมันก็เกิด
ทำไมกู ใช่เหรอใช่เหรอ งั้นก็เตรียมหาท็อตเลยมึงเห็นฐานอยู่ข้างบนเอาฐานข้างบนมาปักดิ
เออเดี๋ยวเราต้องปัก
โอเคครับเดี๋ยวคุณทำไปก่อนเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาเหล็กก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากจะไอ้นั่นนะทำไอ้ถังน้ำอ่ะ
เดี๋ยวขอปั๊มข้าวแป๊บนึง
อ๋อ
ใช่ครับผมอยากทำถังน้ำ
โอเคได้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 โอ้โห creeper
คือเหล็กมันหายากขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่
ทำที่ปลูกข้าวให้ผมด้วยก็ดีนะครับผม
โอ้ fuck
ผมว่าผมมีที่ปลูกแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อ่ะ
เออเอออ้า
คนนิดเดียวเอง
ผม
ม่อน
อะไรทำ
เราต้องเอาแบบเอาอยู่รอดเดี๋ยวเอาอยู่รอดเราทั้งหมดอ่ะ
ตาแตก
อ๋ออยู่แล้วทั้งหมดเลยเหรอ
ดวงตาแตกว่ะม่อนเลย
ใช่
อะไรแตกนะ
เราจะอดจะอยากไม่ได้
อะไรแตกนะ
เฮ้ย creeper ระเบิด
creeper
กรง spawn
โอเคไม่ได้
อ๋อช่างมันช่างมันกงสปอแตกไม่เป็นหรอกช่างมันเถอะ
โอ้โห
โอเคโอเค
ช่างมันช่างมันช่างมันไม่เป็นไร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 ก็เหี้ยอะไรสัส
โอเค ใครมันมาตีกำไดกูเนี่ย
ตีนะพี่
เร็ว บันไดพี่อ่ะมันหายไป
และหลังคา
Enderman เอาไปเปล่า
แล้วไก่กูหายไปตัวนึงเนี่ย
ฮะกูจับแดกมั้ง
ที่บอยทำค่านะ
ไม่ไม่ไม่
ผมว่าไอ้ทำแดกไปแล้วแน่เลย้
โอ
อ่ะ
เหลือตัวเดียวแล้วไก่เราอ่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นตัวนึงไว้ฝั่งนู้น
เฮ้ย
Herobrine เอาไปหรือเปล่า
ผมว่านะเว้ยคือ
โอเค
part เนี่ยนะครับเราต้องหาอะไรที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งทำเว้ยจริงๆ
ใช่
คือการที่เราจะเป็นหลัก
หาหิน
เราต้องจริงๆจังๆไว้อะเกมนี้นะเออเพราะว่าถ้า
คือคุณ
ต้องหาหิน
เราเล่นๆเดี๋ยวมันไม่ใช่
แม่ครับคุณทามคุณไม่เคยจริงจังกับอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพราะคุณเป็นคนที่ไม่เคยจริงจังอะไรไงครับ
ต้องหาหินเพื่อไปสร้างบ้าน
มึงมาเร็วๆดี
คุณทาม ใช่ไหมพี่เฟรมทำไม่จริงจังกับใครสักคนเลยนะ
โอ้โห เวลาใช่ ทำไม่เคย
โอ้
เหรอ
จริงจังอยู่แล้วทำแบบนักคบเล่นๆนะ
ไม่ได้จริงจังแต่ครั้งแรกมองตา
เออ
ไอ้ทามมันนั่นนะครับก็อย่างที่รู้
เบาๆหรือเปล่า
ไปกันแล้วก็เท่านั้น
กันนะฮะ ทามมันไม่ใช่คนดีนะฮะแหม
โอเค เฮ้ยทำเป็นคนดี
แล้วพี่เฟรมอ่ะพี่เฟรมเป็นคนดีเปล่า
โอ้โอ้ fuck holy shit
โอ้โคตรดีอ่ะดีกว่ากูก็ไม่มีแล้วแหละ
เอ้าพี่เฟรมไปจับนกแก้วได้เหรอ
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็
อ๋อเจอ
เลี้ยง
ไอ้ทำเนี่ย
ค้างคาว
สัตว์ไง
ไม่ทำเหี้ย
เลี้ยงสัตว์
หรือว่าอะไร
กูยังอยู่ข้างบนอยู่จะจับนกแก้วอะไรของมึงวะ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์
ผมก็งงพี่เฟรมจับนกแก้วเหรอ
เอ้ย
ชิบหายมาถึงพี่เฟรมนี่โอ้โหมึงจับนกแก้วมาเลยจับมาทำอะไรพี่
ทำอะไรอ่ะหนึ่งสองสาม
จะไม่รู้ไหมกูถามมึงอะ กูถามใครล่ะ
กูก็ไม่รู้ว่ากบมาทำอะไรได้นกแก้วอ่ะ
<laughs> ชาวพนักกิจมึงเผาทิ้ง บูโทลุเน่
จับมากินแมงเม่า
ทุกคนผมต้องการในถังอ่ะมีถังว่าผมจะทำ
ผม
ฟาร์มข้าว
ไม่ต้องการถังครับผมกูก็ต้องการถังขอโทษ เราขาดเหล็กเราขาด
เนี่ยเหล็กเหลืออันนึงอ่ะเหล็กอันเดียวเอง
เหล็กอันเดียวแต่
ข้างล่างไม่มีแล้วเหรอ
อยากจะบอกว่าเหล็กหายากมากพี่ผมไม่อยากจะพูดแต่มันหายากจริงอ่ะคือ
ไม่มึงเอาไปทำดาบ
ไม่ผมใช้ดาบเพชร
เออนั่นแหละ
ผมใช้ดาบเพชร
นั่นแหละนะเนี่ย pickaxe ใครเนี่ย pickaxe เหล็กเนี่ยของใครมึงอยากรู้
โอ
ถ้าเกิดไม่มี
้ my god
pickaxe เหล็กมันจะไปขุดเพชรได้ไหมล่ะไอ้ไฟ
ใช่ใช่ใช่
ใครทำ pickaxe เหล็กวะฮะ
นั่นสิ
กูไม่จบไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยมีใต้โลกมีใต้โลก
นะทุกคนจบแต่กูไม่จบ
อะไรใครจบครับ
เออไม่จบครับผมไม่จบอะนะใครทำ
คุณจะจบ
pickaxe เหล็กเนี่ยอยากรู้อะนะ
คุณจะจบหรือคุณจะไม่จบครับ
คือตอนนี้เรากำลังขาดแคลนเหล็กอะครับ
ทำไมฮะทำไมถึงไม่จบ เพราะอะไร
ทำไมถึงไม่จบครับ
ผมจบยากเลย นะ
คุณจบยากขนาดเลยเหรอคุณเฟรม
เฮ้ยผมไม่ น่าจะหาเรื่องผมนะ
เอ้ย
อย่าหาเรื่องผมนะเออ
ประยุทธ์ตี
เฮ้ยทำไมคุณเป็นคนพูดอย่างนี้เนี่ย
มาหยุดมาหยุดมาหยุด
เราก็โดนทั้งแก๊งนะ คือโดนทั้งแก๊งหรอกแหม
เฮ้ยแต่ผมหาเหล็กไม่เจอจริงๆนะเว้ยคือเหล็กมันหายากมากจริงๆอะเอาจริง
ใจเย็นๆ
คือมันไม่เหมือนกับแบบทั่วไปครับผมก็เลยหาเหล็กได้ยากมากๆเลยนะฮะ
เฮ้ยประตู ใช่เพราะว่ามันเล็ก <laughs> เยอะคนเล็กเลยนะ
เฮ้ยแบบมันเล็กมากเลยนะเว้ยแล้วคือแบบไอ้ทามมีเหล็กสักอีเหล็กอีกสักอันไหม
โอเค
มีเหล็กไหมเหรอ มีอยู่มีอยู่
มีถั่วไป
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วเหล็กมันอยู่กับใครทามมึงเอาเหล็กมา
อ่ะเหล็ก
อยู่ใคร
มึงเอาเหล็กมา เอามาทามเอามาเร็ว
โอ้โหกูขอเหล็กทำถังก็ไม่ให้ดูดิทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ทามเอาเหล็กมา
เอ้าเราเผาไง
ไหนอย่าเอาไว้อย่า
เออโห
เอาไว้แต่ดูทาม
ไม่มีเลยดูดิมีแต่เนี้ย อะไรนี่คืออะไร
อะไรพี่ผมว่านะไปเรามาทำประตู Nether ดีกว่าจ้า
เตาเผาอยู่ในเตาเผา
ว่าผมเจออะไรก็ไม่รู้
เจออะไรครับ
เป็นบล็อกก็ดิบล็อก
บล็อกเอ็มบู
นี่ ไม่รู้นี่บอนเดียวนี่
อะไรพี่อะไร
เนี่ย
ไหน
บล็อกเนี่ย
อ๋อ
มันทำอะไรได้ปะ
ไม่มันเอาไว้ตกแต่งไงมันเป็นหิน
ผมสัตว์คุณนึกว่าเต็มปราสาทอะไรสักอย่าง
แล้วเรามีไอ้ flint and steel แล้วเหรอ
ฮะ
อยู่ไหนฮะ
ก็มึงก็ ค่อยๆขุดมึงก็ขุดกันเองเดี๋ยวมันก็โผล่เองอะ
and steel ไม่ กวดมันอยู่ไหนอะกวดอะ
ฮะ
มันไม่มีอะเดี๋ยวมันไม่มี
กวดอะ กวดต้องมีอยู่แล้วล่ะเชื่อกูมันต้อง
ใช่กวดอยู่ไหน
แต่มันเราต้องหาไว้
มี
เฮ้ยพี่เจทอง
คือถ้าเกิด คือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเรา
โอ้
โอ้ โหวัด
อะไร
มาดิวัดมาดิลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
อะไรวะ
ทอง อ้าว
ดูเป็นร้อย เป็นร้อยกูไปละกูไปละ
เฮ้ยบ้าฉันว่าเราหยุดก่อนได้ไหมโต
โอ้โห โอ้โหรุนแรงเลยโอ้โห
นะคุณ
เราไม่ต้องไปกลัวเราเข้าไปเลยมาขโมยอุ้ยมีเหล็กมีเหล็กมีเหล็ก
โอ้โห เดือดจริงๆ โคตรเดือด ไม่มีเหล็กแล้วไหน
มีเหล็กกดกดกด
เย้
โอ้โอ้
กดกดเหล็กกดเหล็กกดเหล็ก
ได้เหล็กแล้วได้เหล็กแล้ว
กดเหล็กกดเหล็ก
ดูเดือดซะเหลือเกิน
อย่างนั้นแหละเออเยี่ยมเยี่ยมขุดข้างๆด้วยเผื่อมีอีก
โอเค เดี๋ยวเราขุดลงไปอีกนะเราจะขุดเป็นจนกว่าจะทะลุใต้โลกนะครับผมนะ
ใช่ครับขนาดเลยครับเนี่ย
ใช่เอ้ยขนาดนี้แหละ
โอ้โหนี่มัน เฟ
ว้าวสุดยอดเลย
รมนักขุด
เราจะเป็นแบบ <laughs> อาชีพนักสำรวจเว้ย
ผมเฟรมนักขุดดีกว่าเฟรมชอบเพลงนักถล่มถ้ำทับทองเลย
<laughs> ไม่เคยบดฟักทองผมนะ
โอ้โห
<laughs> เฟรมนักบด
ทอง
<laughs> ที่ไหนมีทองที่นั่นมีเฟรม
เอ
เนื้อนี่ยุ่ย้เลย
ยทำไมคุณพูดอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
แต่คุณพูดอย่างนี้คุณทำบ่อยไม่ใช่เหรอคุณม่อน
อ้าวม่อนโห
คุณเปลี่ยนไปแล้วนะคุณเฟรม
โอ้โหเดี๋ยวคุณเปลี่ยนอะไรคุณไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ เฮ้ย นะ
เธอน่ะเปลี่ยนไปหรือเป็นคนที่เปลี่ยนใจ
ทุกคนนะที่เป็นผู้หญิงก็เสียใจด้วยครับใครที่อยากจะชอบม่อนก็ม่อนเปลี่ยนไปแล้วนะครับทุกคนนะ
เขาเปลี่ยน ใจม่อนเอง
สัตว์คุยอีกแล้วอ่ะ
ม่อนจะเปลี่ยนไปชอบผู้ชายแทนนะครับผม
ทุกวันนี้ก็แบบว่าเฮ้ยปลื้มเออ
เออปื้ม
โอ้
ไ
ปลื้ม
จริงๆแล้วม่อนกับปื้มนี่กำลังเป็นคู่จิ้นกันอยู่นะตอนนี้
อ้เหี้ย ไอ้ดับ
กำลังแบบมี
ไอ้เหี้ย
something
อ้าว
สติ๊กพ่อมึงไอ้สัตว์กัดกูจังเลย
นะ
เห็นไหมมี something จริงๆด้วย
คือแบบ
ไอ้กระสือ
คนอื่นนี่แบบบอกให้ปื้มไปไอ้แบบปื้มบอกให้คนอื่นไปอัดแบบโปรโมทเซิร์ฟอะไม่ค่อยอยากจะไปไงแต่ถ้าม่อ้นถ้าแบบเป็นม่อนอะม่อนรีบไปเลยบอกตรงนะ
เอ ย
มึงรู้ป่ะทำไมไอ้เหี้ยกูติดหนี้มันอยู่ไงไอ้สัตว์
โอ้สุดๆติดหนี้เรื่องอะไรวะมึงรวยจะตาย
กูติดหนี้มันอยู่ 4,500ไอ้เหี้ย
แอบไปนอนด้วยแอบไปนอน
โอ้นอนด้วยโอ้โหจริงจังว่ะ
โอ้โห
โอ้โหขนาดเลยเหรอวะ
เอาเหล็กไปไหนหมดเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ได้ไปนอนกับเกดหรอครับ
โอ้โห เกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิด
เฮ้ย
ใช่ไหมพี่เฟรม
นึงคือตกแล้วเกือบแล้วโอ้โห
เกือบแล้วทำ
ผมขอฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันไม่
โอ้
<laughs> ไหวแล้ว
ไม่คือกูขุดลงมาสุดเลยเว้ยแล้วแบบอีกนิดนึงอ่ะ
โห ผมได้ทอง
ถ้ายกเลิกกดชิปปุ๊บเรียบร้อยเลยร่วงเลย
มา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อสุดโลกสุดขอบโลกเหรอ
โอ้โห
ฮะอาจจะเป็นคนสุดขอบฟ้าก็ได้
เออเนี่ยใช่พี่เออ
แบบอยากจะออกไปแต่
มันก็ไม่ต่างจากไอ้นี่เลยด้วยไอ้เกาะลอยฟ้าเอาชีวิตรอดเกาะลอยฟ้าเลยจริง
มันต่างดิพี่
เอาไงดีว่า
ๆไม่มันคล้ายๆกันอะ
เฮ้ยพี่มึงจะเถียงกูทำไมนะฮะ
จะไปยัง
แหมกูเล่นอยู่ครับกูเล่นอยู่เมื่อวาน
เล่นอะไรครับ
เกาะลอยฟ้า
เล่นกับใครครับ
โอ้
เล่นคนเดียวครับผม
ทำไมคุณเนี่ยคุณก็ทิ้งพวก
โห
โอ้
เราอะครับ
ยเฮ้ยทำไมผมอยากเล่นคนเดียวครับผมนะคุณจะโปรโมทเซิร์ฟฟรีปะล่ะ
<laughs>
<laughs> คุณจะโปรโมทเซิร์ฟฟรีปะล่ะได้นะผมชวนเต็มที่เลย
ไม่ อ๋อแจกอีกแล้ว
อ้าวอะไรน่าตายกันหมดเลย
เฮ้ยโอ้โห ตายอนาถมากเลยจมน้ำตาย
เออว่ะมัน ไม่มีนี่ไง gravel ใครบอกไม่มีที่ผ่านมันก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
อะไรวะ
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อ
มึงบอกไม่มี gravel มึงบ้าปะเนี่ย
อะไรคือ gravel วะ
ฮะไอ้นั่นไงไอ้อะไรวะก้อนกรวด
อ๋อ
มันคือ
ไอ้ทาบอกไม่มีกรวดทั้งที่แม่งอยู่ตรงแม่น้ำเลย
โอ้ยไอ้โง่
ไม่ได้ไปแม่น้ำเลยข้ามแม่น้ำอย่างเดียว
ไอ้โง่
ไม่มันอยู่ตรงแม่น้ำเลยพี่เฟรม
ไม่ใช่ เดี๋ยวแม่น้ำชัดเลยสัตว์เลยโอ้โห
เห็นป่ะเต็มเลย
เดี๋ยวพี่เอาถังมาก่อนใครที่มีถังเอามาขอก่อน
ไม่ให้
มีเหล็กอันนึงก็ได้ขอเหล็กอันนึงก็ได้ถังก็ได้ก็ดี
ไม่ให้ อ่ะ
กูเร็วกูจะปลูกข้าว
เอาไป
กูจะปลูกข้าวแหละแต่คนจะทำเกษตรกรรมแบบคุณก็ขัดขวางอะครับ
ผม
นะ
นั่งหากวดอยู่แป๊บนึง
เสียงมันอยู่ข้างๆนี่แหละ
โอเค
แหมมีซอม
แล้วเราใส่
เมื่อไหร่กู
บี้อยู่แถวนี้แน่
นี่ปุ๊บแล้วก็
จะเจอกวดสักทีวะเนี่ย
หาย
พี่เฟรมมีเหล็กอีกอันหนึ่งไหม
มี
ๆโอ้อะไร
ขอหน่อย
เอาไหม
เนี่ย
ขอหน่อยขอหน่อย
ไปดีกว่า
พี่เมื่อไหร่กูจะขุดเจอไอ้เจอแล้วเว้ย
เฮ้ยตั้งอันหนึ่งแล้วอ่ะไปสองอันเลย
เจอแล้ววะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด นะ
หมดแล้วเด้ <laughs> หมดตัวแล้วหัวใจละ
โอ้ fuck
เฮ้ยนี่ไงพี่
ไม่แบบนี้ไม่จำกัดจริงๆว่ะ
นี่ไงพี่ทุ่มให้เธอหมดตัวโดยใจอันบริสุทธิ์สะอาดเขา
โอเค นะ <laughs> วอนขอวอนขออยู่วอนขออยู่
ผมขออะไรครับ
นะวอนขอใครๆสักคน
เติมใจอันว่างเปล่า
เติมใจที่ว่างเปล่า
เด็กเพลงเด็กเหงาอะไรเงี้ยพวกมึงเป็นเด็กเหงาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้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 มีที่
เฮ้ย
นะ
เปอร์ตกลงมาจากไหนก็ไม่รู้
พยายาม
ปับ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 
ฮะ
หลบไปทามอยู่ไหนจ๊ะที่รัก
อะไร อยู่ข้างล่างสุดเลย
พี่บอก แบบนี้มันทำไมไม่เจริญเติบโตเลยวะ
อยู่ต้นอยู่ป่า
ให้พืชกูเจริญเติบโตเหอะ
jungle น่ะ
อะไรนะ
คือไอ้พวกแบบมุมอะเราไม่น่าไปฆ่ามันเลยอะเราน่าจะฆ่าแล้วก็ให้สปอนเรื่อยๆว่ามันต้องใช้
ไอ้ไม่ กระดูกไม่ใช่เหรอ
ไอ้ creeper แม่งทำ
แบบมุม ใช่ใช่กระดูกด้วย
พี่อยากให้มันปรับเร็วปะล่ะ
creeper แม่งทำ
ครับ game rule random tick speed 500สัตว์จบ
ก็เกินไปก็เกินไปคุณม่อนนะเอาแบบพอดีอ่ะพอดีอ่ะเอาแบบขึ้นเกิดพอดีพอดีกันอ่ะ
อ่ะ โอเคพอดีพอดี อ่ะเนี่ยก็150 ไป
นะ
โอ้ my god
ก็กำลังโอเคกำลังโอเค
มันจะ น่าปลูกหน่อย
นี่ครับกลายเป็นเฟรมนัก
โอ้ my god
พี่เฟรม ฝากปลูกเต้ให้หน่อยดิ
เฮ้ยผมไม่รับครับคนนี้
<laughs> อะไรนะครับ
ใครเผาป่าวะน่ะ
เฮ้ยมีใครเผาป่าเหรอ
มีคนเผาป่าโอ้โหต้นไม้กูไม่น่าเลย
โอ้
โอ้ชั่วจังเลยทำไม
หายเลยอ่ะ
game rule do fire tick ฟอลป่ะกูปรับให้หมดแล้วอ่ะอ๋อมันไม่ได้เผาป่าครับป่ามันติดลาวาครับผม
เผาป่ากัน เอ้ามีลาวาแถวนั้นด้วยเหรอ
ไอพี่เฟรมเอาถังมาดิพี่เฟรมเอาถังมาดิ
มอนไปเอามา ถังอยู่เนี่ย
เฮ้ยพี่เฟรมเอานี่ไป พี่เฟรม
อะไรเอ่ย
โอ้ fuck
บนมือไป
อะไรเอ่ย โอเค
นี่ครับผมคุณไทม์ครับ อยู่ไหนครับคุณไทม์
อะไร
เราเป็นพนักงานปลูกข้าว
กำลังตกโลกตายฮะ
ไทม์จ๋าอยู่ไหนจ๊ะที่รัก
ตกโลกตาย
เอื้อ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 แอะ
ที่รักที่รักมานี่ไงที่รักตามมาค่ะ
เห็นไหม เฟรมผมบอกแล้วไอมอนเนี่ยเปลี่ยนแล้ว
ไป
ใช่มันเปลี่ยนไปแล้ว บอกแล้ว
ตามมาเลย
เห็นไหม
ทุกคนนะ
ที่รัก
โอ้ไม่น่าเลย
ก็เสียใจกับสาวๆทั้งหลายด้วยนะครับผมนะ
สาวไอ้เหี้ยอะไรไม่มีใครจะได้กูหรอก
เฮ้ยเขาใครไปเหยียบกูเนี่ยโอ้โห
โอ้แย่มากเลย
คุณทำลายเกษตรกรรมของผมอะครับ
โอ้
โอ้โห
แย่มากเลยทำไมเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้
โคตรเลวเลยโอ้โห
พวกมึงเหยียบกันเองพวกมึงเลยอะ
เออชั่วร้ายมาก
ไอ้บ้า
คนปลูกข้าวอยู่ไปเหยียบต่อหน้าต่อตา
โอ้โห เออ
โอ้โหให้กูแบบให้กูมองไม่เห็นหน่อยก็ได้นะให้กูแบบหันไปทางอื่นหน่อยก็ได้
ใช่โคตรชั่วเลย
อันนี้เหยียบต่อหน้าต่อตาเลย
โคตรชั่วเลยโอ้ ฮ่าเขายิ่งปลูกยากๆอยู่
เออ
ไอ้นี่
แป๊บหนึ่งนะ
ไหนว่าไอ้มอนหายไปไหนแล้ววะ
ฮะ อยู่ข้างล่าง ตรงไหนว่าไทม์ที่มึงขุดแล้วไปเจอเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไหน เสียงอะไร
ที่มึงบอกกูว่ามันมีเสียงอะไรสักอย่าง
พี่เสียงทายหรือเปล่า
คุกกี้เสียงไทยก็มา
นี่หรือเปล่า
ที่มัน
แหม
บูมบายา
เนี่ยจะไปไหนจะไปไหน
ตูม
เนี่ย เอ้ยเห็นพันนอกเรื่อง
แย่
ม่อนจะไปไหนอันเนี้ย
ตลอดนะพวกมึงเนี่ย
แย่บูมบายา
อันนี้จะไปไหนเนี่ย
เอ้ยม่อนมันโตเร็วไปเปล่าวะ
ฮะไม่นะ
โตเลยหรอกพี่เอ้ย
มันโตโคตรไวเลย มึงดูเนี่ย
ใช่เหรอ
วางปุ๊บโตปั๊บเลย
ไม่หรอกพี่ไม่หรอก
ใช่เหรอ
เออ
โอเคโอเคโอเคในโตช้าแล้วมึง อ่ะ
เอาแบบพอดีพอดีเราจะได้แบบมันจะได้ไม่จบเร็วอะเข้าใจปะ
ไหนวะไอ้ม่อนเนี่ย
เข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ
เห็นมันเห็นอยู่แถวๆนี้แล้วหายไปไหน
เออโอเค
อ๋ออ๋อเอา
พี่เอาถังมาหน่อยดิพี่
ขวานอยู่ไหนวะ
เอาถังมาหน่อยผมจะทำเกษตรกรบ้าง
ถังอยู่กับใครวะ
ไหนไหนเอาถังมา
เอาถังไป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 พวกมึงนี่มันนักเกษตรกันจริงๆเลยว่ะเอาไป
ถังอยู่กับใคร
เออ
ถังไป
มึงฝากทำมึงทำ
เอ๊ะขวานพี่อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวทำแตงโมให้
เออมึงทำเกษตรเต้เลย
ขวานพี่ขวานพี่ขวานพี่
นี่ครับแต่ละคนก็ทำเกษตรกันฮะส่วนเราเป็นหน้าที่เดิมนะครับผมหน้าที่หลักนะฮะ
ทำอะไร
ขุดแร่
ก็แรกหมดแล้วหมดนะ
พี่มันต้องมีห้องลับลับล่อๆอยู่ในดงหญ้าแน่
เฮ้ย โอ้โหดงหญ้าเลยเหรอนี่ม่อนจะทำอะไรดงหญ้า
โอ้
ๆหางู
โอ้ย
หางู
เออ
นี่คุณจะทำงูเลยเหรอเนี่ยคุณนี่โหดขนาดไหนเนี่ย
โอ้ หางูเลยเหรอวะ
โอ้โหดจัดอะ
เสียงทางนี้เสียงทางนี้
เดี๋ยวนี้มอนเล่นงูแล้วเนี่ยนะเออเดี๋ยวนี้มอนเล่นงู
โหดจัดประหลัดบอก โอ้โหสุดยอดเลยว่ะของจริง
ระเบิด
แม่
บูบายา ตูม
ก็ว่าอยู่พี่โอ
เดี๋ยวเอาดินขึ้นมาตรงนี้
ไม่เอา
อยู่ที่ไหนวะไอ้เหี้ยเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้ เฮ้ย
ตอนนั้นแหละ
ขอบคุณครับไม่บอกนี่กูไม่รู้แล้วเนี่ย
ตอนนั้นแหละ
ว้าวสุดยอดเลย
โอเค โลกนี้มันเหมือนหยุดนิ่งเนาะ
ทำไมวะโอ้ย
ตอนแรกอะตอนแรกเออเนี่ยเออโอ้โห
อ้าว
อย่างนี้เลยได้แบบ
ไป
มึงจะไปตุ้มตามขนาดนั้นไหม เกิน
<laughs> ไม่ผมเอา TNT มันระเบิด
เรียบร้อยฟาร์มแตงโมกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แบบจะได้รู้ว่ามันอยู่ไหนกันผมก็แบบระเบิดทิ้งให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วโผล่มาทีเดียวก็รู้เลยว่ามันอยู่ไหน เสียงแถวนี้จริงๆนะเว้ย
ตุ้มสี่แปดตัว
รอต้นไม้ ในต้นไม้เรามี10 ต้นแล้วเว้ย
ตูบบูบายา
ทุกคนดีใจปะ
ตืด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 ตูม
โอ้ยดีใจจังเลย
ต้นไม้เรามี10 ต้นแล้วเราจะปลูกได้ทั่วเกาะแล้ว
สุดยอดเลย เย้
อ๋อยังไม่เจอตัวเลย ซอมบี้อยู่ไหนหมดวะคือได้ยินเสียงนะเว้ยแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ เป็นปะ
อืมใช่ใช่ใช่มันอยู่ใต้ดินแน่ๆเลย
คือกูได้ยินเสียงจริงอ๋อเจอแล้ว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 
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
นี่ไง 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 อ๋อมันเกิดจากทางที่เราขุดมากันเองเว้ย
อ๋อใครไม่วางท็อตวะโหแย่มากเลย
ใครไม่วางทอนมึงไงทามไม่มึงก็พี่เฟรมมีสองตัวเนี่ย
บ้า บ้าไปแล้วไม่ใช่แน่นอน ผมนี่วางท็อตตลอดทาง
แต่ skeleton นี้ไม่รู้อยู่ไหนจริงๆนะฮะตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะครับผมขออนุญาตกินน้ำบนทองดีกว่าฮะปั๊บ
โอเค
กินแล้วมีพลัง
เฮ้ยมอมีแอปเปิลทองด้วย
อันไหนกูจะปลูกข้าวได้เต็มเลย <laughs> โอเค
นั่นสิผมปลูกแตงโมเรียบร้อยหมดเลย
มันได้น้อยมากเลยว่ะ
ใช่เหรอ เออ
มันได้ไอเดียน้อย
พี่ได้เสียงระเบิดวะ
อีกแล้วเหรอ มึงนี่มึงไประเบิดที่ไหนมา
<laughs> ไอซิดกิสัต อยู่เนาะ เสียงอะไรแล้ววะเสียงอะไรแล้ววะ ฮึบ โอ้เออ ไอ้เหี้ยระเบิดตุ๊บตามเลยพี่มึงต้องลงมาข้างล่างเว้ยมึงจะเห็น ร่องรอยอารยธรรม
โอ้ ฟักทองเอ้ยแตงโมออกมาแล้ว
อารยธรรมโบราณระเบิดระเบิดระเบิด
ว้าวสุดยอดแล้ว เฟรมมาเก็บแตงโมเร็วแตงโมมันงอกงามมากเลย
ตอนแรกเรียกพี่เฟรมตอนนี้เรียกไอ้เฟรมอะ
<laughs> มันจะเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ไปมากูเลย
ผมเรียกว่าพี่เฟรมนะ
เมื่อกี้ได้ยิน
เอ้ยมอดแต่มึงใส่ร้ายคนอื่นไปได้นะ
เออ
เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
มอด น้องเขานับถือ
ไอ้ชั่ว
แต่ไม่
กู
พี่เฟรม
นะ
มาเก็บแตงโมเร็วอย่างงี้
เออ เนี่ยมันจะไงแฟนน้องเขานับถือกูนะ
เออ โอ้ แหม เขาเป็นท่าน
ท่านอาจารย์
ศาสตราจารย์ ท่านศาสตราจารย์
ท่านอาจารย์
เขาไม่ใช่ท่านอาจารย์ท่านศาสตราจารย์
เฮ้ยแล้วพิศาจเฟิร์สเขาเรียกว่าอะไร
อุ้ยโอ้โหปรมาจารย์
ผอศาสตราจารย์
ไอ้อาจารย์ใหญ่
<laughs> กูได้ปรมาจารย์แล้ว
เป็นศิษย์พี่ศิษย์
เป็น
ผมว่า
พี่
ผู้เฒ่าอ่ะผู้เฒ่าไงผู้เฒ่าอ่ะ
ผู้เฒ่าเต่า
นี่แน่เลยว่ากระทรวงศึกษา
โอ้ น่าเรียบร้อยโอเคแตงโมสวยพี่สวยเลย
วิสาเฟิร์สนี่คงระดับกระทรวงศึกษาธิการได้เฮีย
นี่เรียบร้อย
โอเคครับผมบูมบายาอีกรอบนึงฮะ
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
บูมบายา
คราวนี้เราก็จะมีแตงโมกินกันแล้ว แล้วเราก็จะทำฟาร์มแตงโมต่อไป
โอเคระเบิดหมดแล้วนะฮะก็น่าจะได้เท่านี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่เราเจอในวันนี้นะครับเราเจอ
อ่ะ อ่ะ
lapis แล้วก็เจอ เหล็ก
เอ้า
อ้าว
กูโดดเฉย
นั่นเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เขาเป็นคนเหยียบเอง
อะไรวะ
ไม่ได้กด spacebar เลยนะเว้ย
มัน auto jump ไง
ไอ้เหี้ย
auto jump ไงจำไม่ได้เหรอมี auto jump อยู่
ไม่มีพี่กดออกไปแล้ว
โอ้ฟัง
ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่ฉลาดที่กดออกเป็นด้วยเหรอวะ
โอ้แตงโมโอ้ยคนมันเก่งอะครับน้องนะคนมันพัฒนาแล้ว
เอ้ยอ่ะ
เกิดการพัฒนา
พี่เคยพัฒนาด้วยเหรอวะไม่
ใช่เกิดการเรียนรู้อ่ะเข้าใจปะ
เห็นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเลยวะพี่
เราคนมาขนมปังเลยเราพี่แจก
เจ็ดขนมปัง
โอ้ ขนมปังทุกวันนี้ผมยังกินเนื้อเน่าเหลือ22อันแล้วเนี่ย
เนื้อเน่ามึงนึกแดกเนื้อเน่าเลยเนี่ยโอ้ยเหี้ยคนหรือซอมบี้
ใช่
เฮ้ย
เออโอ
คล้ายๆกันคือ้เฮ้ยพี่นี่มันโอ้โหเฮ้ยเห็นเต้ป่ะเห็นเต้ป่ะเต้เต็มเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
ดูนั่นสิ
สุดยอดไปเลยฮะ
ว้าว
ยอดไปเลยฮะ
นี่แหละครับฟาร์มแห่งฟาร์มเอ็ก
ไปเอาขนมปังไป
สวัสดีครับผมเตเอ็กซ์ไฟเออร์
เซนไป
เอาขนมปังมีแค่นี้แหละทั้งตัว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรถือว่าแค่พี่แบ่
เราก็แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย
งปันก็ดีใจแล้ว พี่มี
โอ้มีต้น sapling เกิดครับตรงนี้
ไอ้ทามเอาถังมาดิไอ้ทามเอาถังมาดิ
เอาถังไป
ถังเอาถังมาถังมาถังมา
ถังไป ปลูกต้นไม้ต่อ
ครับความจริงเราควรจะปลูกชัวร์เคนด้วยนะใช่ไหม จริงๆ
sugar cane รู้สึกว่าจะปลูกไว้แล้วนะ
ใช่เหรอพี่เฟรม
อันเนี้ยโตเนี่ย
ฮะ
ไอ้มี
เออเนี่ย
wheat มี wheat เหลือไหม wheat
วีดนี่คือ
นี่ไง ข้าว
ข้าวเออใช่
ข้าวเหรอไม่มีอะพี่ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีเดี๋ยวผม
พี่ใช้เป็นขนมปังหมดละ
ไม่ผมจะผสมพันธุ์วัวไง ให้มันปี้พี่มัน
เฮ้ย
อ๋อ
ปี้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 กัน
คุณไม่ผสมพันธุ์เองเลยเหรอครับ
โอเคได้ของมาละ ฮึบ
โอ้แตงโม
เออคุณไม่ผสมพันธุ์เองเลยล่ะ
สมพันธุ์อะไรครับ
แตงโม
ผสมพันธุ์วัวไง
หืมอะไรนะ
ผสมพันธุ์วัวไง
ไม่เก็ตมุกอะ
โอ้นะจบละนะจบละ
ทำไมคุณไม่สอดใส่เอง
เออทำไมคุณไม่ทำเองเลยล่ะครับ
ว้าว
ระบบใหม่ของ Minecraft นะครับทุกคนนะ
ผมไปก็ไม่ครับพี่อะไร
<laughs>
หยาบ
มันคือระบบ
แค่เพียงคุณกดชิปใส่วัวคุณก็
คายว่ะ
ใช่
สามารถได้ลูกวัวออกมา
ไอ้เหี้ย
กดชิปรัวๆนะครับผมนะต้องกดชิปรัวด้วย
แล้ว คุณอาจจะได้หนังวัวแถมมาด้วย
ระเบิดเยอะจังวะ
ผมว่าผมต้องทำฟาร์มแตงโมชั้นสองว่ะเฟรม
ผมว่าคุณควรจะหยุดนะคุณทาม
ผมแบบอยากจะทำแตงโมสองชั้นมากเลย
คุณควรหยุดได้แล้วนะ
คุณควรหยุดนะคุณทาม
ไม่แตงโมคือ อาหารหลักของเรา ข้าวคืออาหาร
ตอนนี้
ไม่กูหม
รองข้าวคือแบบเราเอาไว้ให้
เราเริ่มฟาร์มเราเริ่มใหญ่แล้ว
ายถึงให้มึงหยุดเล่นมุกไอ้สัตว์
นี่ไง อะไรวะ เล่นมุกอะไรวะ
ยังไม่พอ
ยัง เอ้าผมนึกว่ายังดำแมนโบก
มึงยังไม่พอ เหรอ
เคยยินไหม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมขอบคุณมากเลย
อะไรวะ ก็ตามที่ว่าแหละครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ part หน้าเราจะมาทำอะไรนะครับผมนะก็คอยติดตามดูนะครับผมนะ
part หน้าผมจะทำฟาร์มแตงโมสองชั้นพี่
part นี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรก็มาทำฟาร์มมาเอาชีวิตรอดก่อนแต่ตอนเนี้ยนะ
ครับผม
ไม่มีอะไรมาก
ใช่ใช่
ผมก็นั่งระเบิดถ้ำอะระเบิดถ้ำเนี่ย
นั่งระเบิดถ้ำ
มันไม่ part ได้ทั้ง
โอ้โห
part อ่ะมันกลัวฟังเสียงอะตุ้มต้ามกูนึกว่าตดจีนแต่สัตว์
เฟรม เฟรม ผมพี่ม่อนนั่งระเบิดถ้ำแล้วอ่ะพี่
ไอ้เหี้ย โอ้โห ตุ้มอยู่นั่นแหละนะ
เขากำลังถลุงถ้ำแล้วอ่ะพี่เอ้ย
โอ้ยแรงนะเรา
โอ้โห
เหี้ย
เนี่ยแรงนะเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอะ
แหม
แม่งไม่ล้อกูแฟนทิ้งก็ล้อกูเป็นพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
แหมม่อนแหม <laughs>
ยัดแม่งกูไม่ได้ไปทั้งสองเลยเหี้ยเข้าใจไหม
แหมเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เอาใหญ่นะเนี่ยแห
พวกมึงอะเอา
เออ
ม
ใหญ่
มอนนี่เปลี่ยนเพศแล้วมอนทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ถลุงรัวๆเลยนะถลุงรัวๆเลยตุ้มตุ้มตุ้ม
กูไม่ได้ไม่เกี่ยวกันไอ้พวก
เออ
โอ้ย
เหี้ย <laughs> พวกมึงเป็นเฮียอะไรกัน
กูว่าแล้วเมื่อก่อนม่อนที่ม่อนแจกมาบ่อยๆนะเดี๋ยวนี้ไม่แจกแล้วอ่ะแสดงว่าใช่แน่ๆเลย
ม่อนแจกมาผู้ชายบ่อยๆ
โอ้โหไม่น่าเลยม่อนเอ้ยนะ ทุกคนก็อย่าทำตามพี่ม่อนนะครับเด็กผู้ชายก็อย่าทำตามนะครับผมนะ
เฮ้ย
เป็นสิ่งที่ไม่ดี
โอ้โอ้
มึงเป็นเฮียอะไรกันไอ้สัตว์
โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
ครับผม สลายชิบหายเลย
เหี้ยกูให้ปิดจบก็ตีหมดเลย